สวัสดีค่ะ ครูจุ๋มคุณากรนามมงคลนะคะ จากวิทยาลัยการอาชีพ หลวงประธานราชนิกร วันนี้ จะมาสอนการทำปาท่องโก๋ค่ะ ส่วนผสมของการทำปาท่องโก๋มีดังนี้นะคะ มีแป้งตาว่าว520 กรัม มีเกลือนะคะ มีเกลือ 10 กรัม น้ำตาลทรายขาว 100 กรัม นมผงนะคะ นมผง 30 กรัม เบกกิ้งโซดาครึ่งช้อนชา น้ำมันดอกทานตะวัน 15 กรัม แล้วก็ผงฟูนะคะ ผงฟู 2 ช้อนชา 20 กรัมค่ะ แล้วก็แป้งสาลีนะคะสำหรับทำนวลมีน้ำอุ่นนะคะ แล้วก็มีไข่ไก่ เบอร์2เนี่ย2ฟองนะคะ ส่วนประกอบก็ จะมีตาม ที่ครูกุณกรโชว์ไว้นี่นะคะ ทำไมเราต้องใช้น้ำอุ่น น้ำอุ่นเนี่ยมันจะทำให้ยีสต์และก็ อุปกรณ์เหล่านี้นะคะทำปฏิกิริยาที่มันทำให้ขึ้นฟูดีนะคะ เราก็จะเตรียม สิ่งเหล่านี้ที่ เราจะทำปาท่องโก๋เนี่ยนะให้ครบนะคะ เราก็ตวง เราชั่งเราเตรียมให้ครบ พอเราเตรียมครบเนี่ยเราก็จะ นำส่วนผสมของทั้งหลายเนี่ยนะคะ เอามาผสมรวมกัน แล้วเราก็จะหมักเอาไว้นะคะ ให้มันขึ้นฟู ให้มันขึ้น ให้มันพร้อมที่จะไปทอด พร้อมแล้วยังคะ ถ้าพร้อมแล้วครูจุ๋มก็ จะเอาส่วนผสมทั้งหลายเนี่ยมาหมักรวมกันนะคะ เพื่อจะเตรียมความพร้อม เพราะว่ามันจะต้องหมักไว้ ค่ะ ทีนี้เราจะมา ทำนะคะร่อนแป้งก่อนค่ะอันดับแรก นะคะ ร่อนแป้งจะต้องใจเย็นๆนะคะ เราก็เอามือเนี่ยนะคะ จับกระแทกไปที่ตัวร่อนแป้งนะคะ ให้ตัวแป้งเนี่ยค่ะมันเนียน นะคะ เรา ก็จะใส่ สิ่งต่างๆทั้งหลายที่เราเตรียมไว้ใช่ไหมคะ เช่นเราใส่ยีสต์นะคะ ใส่ยีสต์ลงไป ใส่ยีสต์ นะคะ ใส่นม นะคะ ใส่ลงไป ใส่ไปเรื่อยๆค่ะ ที่เราเตรียมไว้ทั้งหมดเนี่ยค่ะใส่น้ำตาลนะคะ น้ำตาลทราย ใส่เบกกิ้งโซดานะคะ ใส่ผงฟู ใส่น้ำมันนะคะใส่น้ำมัน ใส่เกลือค่ะ ใส่ไข่ไก่ สุดท้ายนะคะคือน้ำใส่ลงไปค่ะ ค่อยๆใส่ นะคะ แล้วเราก็นวดมือนี้ล้างสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วเราก็นวด นวดไปเรื่อยๆค่ะให้มันเข้ากัน ตัวยีสต์นะคะมันจะทำปฏิกิริยาได้ดีก็คือในน้ำอุ่นค่ะ เพราะฉะนั้น น้ำที่เราได้มาเนี่ยเราจะไปขึ้นไฟนะคะให้มัน ร้อนให้มันเดือดหลังจากนั้นให้มันอุ่นแล้วเราถึงจะเอามาใส่ มันเริ่มจะเข้ากันแล้วนะคะเนี่ยค่ะเราซีลไว้อย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะ ทิ้งเอาไว้ นะคะใช้เวลาในการหมักแป้งปาท่องโก๋เนี่ยนะคะเราจะหมักไว้2 ชั่วโมงนะคะค่ะ เมื่อเราหมักแป้งทิ้งไว้เนี่ยนะคะสองชั่วโมงเนี่ยแป้งปาท่องโก๋เราจะขึ้นเนี่ยเราดูถ้าเราเห็นเนี่ยมันจะเหมือนกับมีฟองอากาศเห็นไหมคะนวลๆขึ้นมา หลังจากนั้นเราก็จะตัดขึ้นมาค่ะ ตัดขึ้นมาบางส่วนนะคะ ตัดขึ้นมา แล้วเราก็จะเอาแป้งนวลเนี่ยนวดค่ะ นวด แป้งนวลนะคะ นวด ถ้าเราสังเกตได้เนี่ยมันจะถ้าเราสัมผัสเนี่ยคนที่ทำจะรู้เลยค่ะว่ามันจะนิ่ม นะคะนิ่มๆเด้งๆนะคะ เราก็ทำให้มันยาวๆเห็นไหมคะ เนี่ยทำลักษณะนี้ค่ะ ทีนี้เวลาเราจะตัดเนี่ย เราก็จะดูว่า เรา ต้องการตัวปาท่องโก๋เนี่ยสั้นยาวแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับเรานะคะเนี่ยเราตัดเป็นชิ้น ใหญ่เล็กขึ้นอยู่กับเรานะคะ พอเสร็จแล้วนะคะเราก็จะหยิบขึ้นมา เอาน้ำ ทานิดๆนะคะ ทานิดๆลงเลยค่ะ ลงเลยค่ะ ทำไมสีมันออกดำๆหมดแล้วอะ ทอดอย่างเงี้ยค่ะจนมันเหลืองนะคะ ค่ะวันนี้นะคะอีกสูตรหนึ่งที่เราจะมาแนะนำนะคะในการที่เราจะทำสังขยาใบเตยนะคะส่วนประกอบของสังขยาใบเตยก็จะมีกะทินะคะกะทิ1 กิโล แป้งนะคะแป้งข้าวโพด มีนมนะคะ นมสดระเหยมีนมข้นมีน้ำนะคะ มีน้ำตาลมีไข่ไก่6 ฟองค่ะเกลือ1 ช้อนชานะคะ ส่วนประกอบที่เราจะทำสังขยาใบเตย ส่วนสูตรเดี๋ยวเราจะขึ้นให้นะคะในวิดีโอนะคะจะมีสูตรด้วยก่อนอื่นเนี่ยเราก็จะใช้ ใบเตยหอมนะคะใบเตยหอม ใบเตยหอมที่เราใช้เนี่ยเราจะใช้ประมาณ250 กรัมนะคะแล้วก็เราจะใช้ น้ำใบเตยเนี่ยเราก็จะใช้250 ซีซี แต่ถ้าเราจะปั่นเนี่ยเราจะต้องใส่น้ำให้มากกว่า250 ซีซีเพราะเวลาเราบีบเนี่ยมันจะหายไปเพราะนั้นในวันนี้ครูจุ๋มจะใช้ ใบเตยเนี่ย250 กรัมและเราก็จะใช้น้ำประมาณ300 ซีซีในการปั่นแต่เมื่อคั้นออกมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราจะใช้น้ำใบเตยแค่250 ซีซีนะคะเราเริ่มปฏิบัติเลยค่ะ ใส่ใบเตยลงไปนะคะ ใบเตยนี่ต้องหั่นให้ละเอียดนิดนะคะเวลาปั่นมันจะปั่นง่าย นะคะ เราก็จะ ใส่น้ำลงไปประมาณ300 ซีซีนะคะใส่ลงไป ปั่นค่ะ เมื่อเราปั่นเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะมากรองใบเตยค่ะน้ำใบเตย กรองนะคะ กรองน้ำใบเตย ผ้าขาวบางเนี่ยเราควรจะใช้ผ้าขาวบางที่มันทำไมคะ มีความละเอียดมีความถี่ ในชิ้นงานนะคะไม่งั้นเนี่ย ถ้าเราใช้ผ้าขาวบาง ถ้าเราใช้ผ้าขาวบางไม่ดีมันก็จะมีปัญหาก็คืออะไรคะ ไอตัวกากหรือขยะเนี่ยมันจะเข้าไปอยู่ในชิ้นงานทำให้ตัวสังขยาแล้วเนี่ยเหมือนมันมีขยะค่ะปั่นเสร็จแล้วก็กรองใช่ไหมคะ พอกรองเสร็จเราก็มาตวงนะคะ กรองให้ได้เท่าไหร่คะ250 ซีซี ตามที่เราต้องการนะคะ มันจะมีความหอมของใบเตยนะคะเพราะว่า ใบเตยที่เราได้มามันคือใบเตยหอมนะคะเมื่อเสร็จแล้วนมนะคะนมสดนะคะ1กระป๋อง กะทินะคะ1กิโล นมข้นนะคะ เกลือค่ะ เกลือ1ช้อนชาไข่ไก่ น้ำตาลทรายขาวค่ะ450 กรัม ทีนี้ไข่เนี่ย เราอย่าตีลงไปในนี้เลยนะคะอย่าตอกแล้วตีใส่ลงไปเพราะว่า ในบางครั้งเนี่ยไข่มันอาจจะเสีย นะคะเราต้องทำทีละฟองค่ะ ใส่ลงไปทีละฟองค่ะจากนั้นเราตีค่ะตีให้เข้ากันเมื่อเราตีมันจนเป็นเนื้อเนียนแล้วหลังจากนี้แล้วเนี่ย เดี๋ยวครูจุ๋มจะเอาขึ้นไฟโดยการเขาเรียกว่าการตุ๋นนะคะ ค่ะ ทีนี้เราจะมาเขาเรียกว่าการ ตุ๋นสังขยานะคะที่เราเตรียมไว้เมื่อกี้สักครู่อะค่ะทีนี้อันดับแรกก็คือเราใช้น้ำ150 ซีซีแป้งข้าวโพด100 กรัมนะคะแล้วเราจะมาคนรวมกัน ให้เป็นเนื้อเดียวกันค่ะ เราเตรียมโดยเรา ตั้งน้ำนะคะ ตั้งน้ำเดี๋ยวเราเดือดเราจะขึ้นไปตุ๋นค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ ทีนี้น้ำมันเริ่มร้อนเราขึ้นไฟนะคะเอาสังขยาขึ้นตั้ง คนไปเรื่อยๆค่ะ คนไปในทางเดียวกันนะคะ น้อยขอผ้าหน่อย คนไปในทางเดียวกันค่ะ ไฟไม่ต้องแรงมากนะคะ เมื่อไหร่เนี่ยถ้าตัวสังขยาเนี่ยมันเริ่มอุ่นนะคะ ในน้ำสังขยาเริ่มอุ่นเราก็จะใส่แป้งอะค่ะ เราก็จะใส่แป้งข้าวโพด แล้วก็คนไปทางเดียวกันนะคะ คนไปเรื่อยๆค่ะ พอเราตั้งได้ที่เนี่ยความคาวของไข่เนี่ยมันก็จะหมดไปมันเหลือแต่ความหอมนะคะ เนี่ยเราคนไปเรื่อยๆหนืดแล้วเห็นไหมคะ อย่าให้เหนียวมากนะคะพอมันเย็นมันจะยิ่งเหนียว เนี่ยค่ะเสร็จแล้วสังขยา